ความเคารพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตรงหน้าไม่ใช่ ยกหก เครื่อง
ลำดับที่ 3 เพื่อกาตาบุรีครับ ตามนโยบายกองทัพและด้านการศึกษา ตลอดจนส่งเสริมให้ทหารใหม่มีโอกาสสอบได้นำนโยบายและข้อห่วงใยของผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น มาแปลงในห้วงเดือนมีนาคมและเมษายนที่ผ่านมา และปฏิบัติในห้วงระหว่างการฝึกที่ 3 จัดตั้งหน่วยฝึกทั้งสิ้น 16 เป็นร้อยละ 92 ครับ ที่เหลือเป็นการจับฉลาก 138 นายนโยบายของผู้บัญชาการชั้น โดยการคัดสรรบุคลากรเจ้าที่ทั้งหนึ่งผลัดและในส่วนของครูทหารได้กำหนดทุกนายครับ นอกจากนั้นเจ้าที่เสลักษณ์และครูทหารการฝึกจากโรงพยาบาลค่ายทหารทั้ง 6 แห่งที่อยู่ในแต่ละจังหวัดครับ
3รับปีใหม่ แล้วก็น้องๆทหารใหม่ที่รักทุกคน หมายว่า ทหาร ประจำการแบบใหม่จริงไหมได้โอกาสใหม่จริงไหม รุ่นนั้นคือไง รุ่นนั้นคือพอมาเป็นทหารปั๊บ แต่ปีนี้รุ่นเราเป็นต้นไปเนี่ย ตรงกันข้าม สบายใจ ตัวเราเอง พอมาเป็นทหารแล้วนี่ แล้ว ได้มีความหวังในชีวิตดีอยู่แล้วดีกว่าเดิมคนไม่ดี ออกไปเป็นคนดีผบ.ทบ.สั่งมายังค่ายทุกค่ายทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดูมาหลายค่ายแล้ว ที่นี่ก็มีคนสุ่มมาหรือมาแล้วนี่ไม่สนใจเลยจับฝึกอย่างเดียวเลย ก็จิตก็มีโรคทางกายก็มี สารพัดโรคดูแล้วมีการตรวจคัดแยก โรคจิตไม่ใช่บ้านะ จิต บางคนพูดตรงๆเลย ติดยา ใครพร้อมฝึกเบา ใครพร้อมฝึกปานกลางอย่าเพิ่งฝึกนะสีเหลือง ดีขึ้นมาหน่อยก็ฝึก ส่วนพวกอันนี้ก็โอเค สิ่งหนึ่งซึ่งห่วงมาก คนเป็นทหารติดมามันก็อ่อนแอพอมาอ่อนแอปั๊บก็มาเข้าฝึกปั๊บ น็อกการเฝ้าระวังโรคฮิสโตรกอย่างหนึ่ง ก็เลยต้องฝึก ฝึกให้แข็งแกร่งฝึกให้เป็นหนักลูกผู้ชายก็ต้องฝึก ไม่เคยวิ่งก็ต้องวิ่ง ไม่เคยตากแดด มานี่ต้องฝึกต้องหนัก เราจะได้ตบปั้น สั่งวิดพื้น เมื่อเดือน
ขออนุญาตถ่ายภาพครับ1 2 3อีกภาพครับ1
ฝึกทหารใหม่กองพันทหาร
ครับ2 3อีกภาพครับขออนุญาตครับ1 2 3
เสียงผมไม่ทันเรียน จังหวัด นี่เสียงรถแห่ที่นอนบ้าน อยู่จังหวัดไหนล่ะ
นั่นครับ
สอนมวยยังไง สนใจบ่
ผมพลทหารวัชรกร มรภาคินอนุญาตตอบครับ จังหวัดสกลนครครับ สมัครมาครับ
อันแรกก็คือมาดูทหารใหม่ ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ได้หน่วยได้ทำตามนโยบายที่มอบไหม สองก็มาดูความพร้อมของหน่วยทหารที่จะดูแลประชาชน เรื่องภัยพิบัติเรื่องแล้งเรื่องท่วม แล้วงานพัฒนา แล้วที่สำคัญก็มาดูเรื่องยาเสพติดด้วย ว่านโยบายปราบปรามยาเสพติดเนี่ย มัน มีปัญหาอุปสรรคอะไร ก็ได้พูดคุยกันไปแล้วส่วนที่นี่ที่เพิ่งจบนี่ก็คือได้มาเยี่ยมทหารใหม่ ก็ได้มาดูว่าการปฏิบัติต่อทหารใหม่เนี่ย ทำอะไรบ้างอยู่นี่นอกกรอบนอกเกณฑ์ไหม อันนี้ที่สำคัญ
ครับท่านครับดูท่านจะให้ความสำคัญกับทหารใหม่มากท่านมองจุดนี้ยังไงฮะ
ก็มองว่าทหารใหม่เป็นโอกาสในการสร้างเยาวชน สร้างชาติ เพราะว่า เด็กซึ่งเป็นทหารเนี่ย เด็กกลุ่มนี้เนี่ย สมัยนี้เนี่ย สุ่มเสี่ยงล่อแหลมต่อ ความเสียหาย เป็นเด็กที่ไม่สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเด็กที่ด้อยคุณภาพ ถ้าเราเอาเข้ามาที่นี่2 ปีของการเป็นทหารเนี่ยถ้าเราสามารถใช้โอกาสนี้พัฒนาเขาเนี่ย หนึ่งเราได้เด็ก กลับมา สองส่งออกไปก็เด็กพวกนี้จะเป็นพลัง สำคัญในชุมชน พลังสำคัญของประเทศ เพราะนั้นก็เลยคิดว่าโอกาสของเด็กมาเป็นทหารเนี่ยเราควรจะใช้โอกาสนี้ ทำอะไรได้หลายอย่าง
กลับมาแล้วน้องๆทหารใหม่รู้สึกไงบ้างฮะท่านที่ได้พูดคุยครับ น้องๆก็รู้สึกไงบ้างที่ท่านได้มีโอกาสได้พูดคุยกันวันนี้ครับ
ดูมาหลายที่รวมทั้งที่นี่ด้วย ผมดูว่าเด็กก็ มีความ ภูมิใจกับสถานะวันนี้นะ แล้วก็ดูว่าเขาก็ตั้งใจฝึก ผมดูจากการฝึกเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็ มีความเป็นทหารขึ้นมาทันทีนั่นแสดงว่าเขามีความตั้งใจฝึกแล้วก็ดูว่า มีความหวังกับอนาคต
ท่านครับ ทหารใหม่กลุ่มนี้ทั้งหมดที่เข้ามาฝึกอบรมเนี่ยท่านคิดว่าหลังจากที่เข้ามาเนี่ยคนเหล่านี้จะสามารถเปลี่ยนตัวเองหรือพัฒนาตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนในมุมมองของท่านครับ
ผมว่ากระบวนการฝึกและกระบวนการ ใช้ชีวิตที่นี่มันจะกล่อมเกลา ขัดเกลาให้เด็กออกไปผมเชื่อว่าเป็นเด็กที่ ดีขึ้น มีคุณภาพขึ้นแน่นอน อย่างที่บอกหนึ่งสุขภาพ ดีขึ้นแน่สองโอกาสเลิกยาถ้าติดยามานะเลิกยาได้แน่สามมีโอกาสเรียนหนังสือมากกว่าเดิม สี่ก็เด็กเหล่านี้เรื่องอาชีพซึ่งเมื่อสักครู่ลืมพูดมีโอกาสฝึกอาชีพติดตัว แล้วก็ได้ทำงานในหน้าที่ที่ดีขึ้น
ครับ
ฝากพี่น้องประชาชนผู้ชมทุกท่านว่า วันนี้กองทัพหรือทหารเนี่ยได้มาทำภารกิจใหม่มากขึ้น รับใช้ประชาชนแล้วก็ตอบโจทย์ของพี่น้องได้มากขึ้น ทหารวันนี้ไม่เพียงเตรียมรบ ทหารวันนี้พร้อมจะพัฒนา ช่วยพี่น้องแล้วก็พร้อมแก้ปัญหาชุมชนแก้ปัญหาให้กับประเทศ โดยเฉพาะทุกท่านได้ใช้ บริการทหารได้ เดี๋ยวนี้มีหน่วยทหารหลายหน่วยออกไปซ่อมไปสร้างถนน ทำบ่อน้ำทำเหมืองฝาย เยอะเลย อันนี้ภารกิจใหม่ที่ไม่ใช่ภารกิจใหม่หรอกแต่ว่า พี่น้องประชาชนอาจจะไม่คุ้นชินยังไม่ทราบ ทหารเขาทำได้ทุกอย่าง
ครับขอบคุณ